ณดินแดนอันไกลโพ้น ซึ่งดวงดาวยังส่องแสงด้วยความหวัง มีอาณาจักรแห่งหนึ่ง ที่ผู้คนไม่ได้ร้องเพลงแต่ร้องเหมียว อาณาจักรนั้นมีชื่อว่าอัลโตเนียดินแดนแห่งแมวผู้มีเกียรติและหัวใจ ใต้ฟ้าสีทองอ่อนและหญ้าเขียวสด เหล่าแมวอาศัยอยู่ด้วยรอยยิ้มความสงบ และความฝันที่ยังไม่ถูกทำลาย แต่ทุกตำนานต้องมีจุดเริ่มต้น และนี่คือเรื่องราวของแมวตัวหนึ่ง ที่ไม่มีใครเคยจำชื่อเขาได้ นานมาแล้ว ณ อาณาจักรแมวอัลโตเนีย มีแมวขาวธรรมดาตัวหนึ่ง ที่ฝันจะเป็นอัศวินผู้กล้า แมวตัวนั้นไม่เก่งไม่เร็ว บางทีก็ล้มเองกลางสนามฝึก แต่เขามีบางสิ่งที่ใครก็ไม่มี คือหัวใจ และในคืนที่อาณาจักรถูกเงาปีศาจปกคลุม เขาคุกเข่าลงต่อดาบไม้ผุๆ แล้วพูดว่า แม้ไม่มีใครเชื่อในข้า แต่ข้าขอสาบาน จะปกป้องเจ้าหญิงแมวด้วยชีวิต ตำนานเริ่มต้นจากแมวตัวเล็ก ที่มีใจใหญ่กว่าทั้งอาณาจักร และนี่คือก้าวแรกของอัศวินแมวขาว